ครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Blancpain Pop-up Store ที่ Central Embassy นะครับก็ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของ Blancpain นะครับที่ได้ operate ร้าน retail ด้วยตนเองเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับตัวโครงสร้างของ Pop-up เนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น 4 โซนหลักๆนะครับทั้ง 4 โซนเนี่ยก็จะ House Collection Key หลักๆของ Blancpain ทั้ง 4 ได้แก่ Villeret 50 Fathoms นะครับ Ladybird แล้วก็ Air Command นะครับซึ่งทั้ง 4 เนี่ยก็จะผูกไปกับคอนเซปต์ของธาตุทั้ง 4 ได้แก่ดินน้ำลมไฟนะครับภายใต้คอนเซปต์ There is eternity in every Blancpain นะครับหรือว่าความเป็นนิรันดร์เหนือกาลเวลาของนาฬิกา Blancpain ครับยังไงก็ ขอให้ทุกท่านลองแวะมาเยี่ยมชมตัว Blancpain Pop-up Store ได้นะครับที่ Central Embassy ชั้น G ครับ ครับปีนี้ก็ยังเป็นปี ครบรอบ 70 ปีนะครับของนาฬิกา 50 Fathoms นะครับตัวนาฬิกา First Modern Diving Watch นะครับนาฬิกาดำน้ำรูปแบบโมเดิร์นเรือนแรกของโลกนะครับที่เรา launch ตอนปี 1953 นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยความพิเศษแบบนี้เนี่ยยังไงจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอีกมากมายแน่นอนที่ Pop Up แห่งนี้นะครับยังไงแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับขอบคุณครับ